นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอ สาม วิธีสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ หลายท่านคิดไหมคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จมีอะไรที่แตกต่างไปจากพวกเรา พวกเขาโชคดี พวกเขามีพรสวรรค์ พวกเขามีความรู้ พวกเขามีความสามารถพิเศษ พวกเขาฝึกฝนมาอย่างยอดเยี่ยม หรือพวกเขามียีนที่เหนือกว่าคนอื่นๆอย่างนั้นหรือ เปล่าเลย สิ่งที่พวกเขามีก็คือ ความแข็งแกร่งทางจิตใจเท่านั้นเอง ใครในที่นี้ต้องการสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจบ้างคะ ลองมาฟังวิธี สาม วิธีนี้นะคะ ที่จะสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจของเราให้ดีขึ้น หนึ่ง ความสำเร็จและความล้มเหลวของคนเรา ล้วนมีจุดเริ่มต้นที่จิตใจ จิตใจที่อ่อนแอย่อมนำไปสู่ความล้มเหลว และจิตใจที่แข็งแกร่งย่อมนำเราไปสู่ความสำเร็จ ดังคำกล่าวที่ว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตาม ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นจากความแข็งแกร่งทางจิตใจ ถึงคุณจะมีความรู้ ความสามารถ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอย่างไร แต่ถ้าจิตใจของคุณไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้เพื่อความสำเร็จ ความล้มเหลว ย่อมรอคนอยู่ข้างหน้านั่นเอง ความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ใช่สิ่งที่มีติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ และถ้าคุณเรียนรู้ที่จะฝึกฝนความแข็งแกร่ง คุณย่อมทำได้แน่นอน สอง ความกลัวในความสามารถของตัวเอง หรือไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ว่าจะประสบผลสำเร็จได้ เช่น คุณอาจคิดว่าคุณไม่ฉลาดพอ ไม่เก่งพอ ไม่แข็งแกร่งพอ ขาดความรู้ ขาดประสบการณ์ หรือขาดปัจจัยใดๆก็ตาม ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ความคิดเช่นนี้จะทำให้คุณยอมรับความล้มเหลว หรือแม้แต่คิดว่าคุณคู่ควรกับมัน ดังนั้นจงเลิกมองตัวเองในแง่ลบ และเริ่มมองตัวเองในแง่บวก จงสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา รวมทั้งเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองด้วย จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะขาดคุณสมบัติใดๆก็ตาม คุณสามารถพัฒนาคุณสมบัตินั้นได้ และสามารถสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจของคุณได้เสมอ สาม ให้ระลึกไว้เสมอว่าทุกครั้งที่คุณล้มเหลวกับบางสิ่ง คุณสามารถเลือกที่จะมองหาบทเรียนที่คุณต้องการเรียนรู้ บทเรียนเหล่านั้นสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้คุณเติบโตขึ้น และไม่ทำสิ่งผิดพลาดซ้ำเติมอีก นอกจากนั้น ความล้มเหลวยังช่วยสอนบางสิ่งเกี่ยวกับตัวคุณเอง ซึ่งคุณจะไม่มีวันได้เรียนรู้มัน เช่น ความล้มเหลวจะช่วยให้คุณค้นพบว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน หรือช่วยให้คุณค้นพบเพื่อนที่แท้จริง หรือช่วยให้คุณค้นพบแรงกระตุ้นที่ไม่คาดคิด บ่อยครั้ง ความเข้าใจอย่างถ่องแท้นั้นจะเกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวเท่านั้น ดังนั้นจงยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต สรุปนะคะ สามวิธีง่ายๆที่สร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ หนึ่ง ต้องฝึกให้ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สอง ให้สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความสามารถว่าคุณสามารถพัฒนาได้ มีความแข็งแกร่งได้ สาม ยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว เพื่อให้จิตใจมีความแข็งแกร่งขึ้น และมีพลังงานที่สูงอยู่ทุกวัน นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ